สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห
หนักเลย
หนักเลยเสียงนี้โดนเลยโดนขวัญเลยแบบเนี้ย มาผมพร้อมละ
มาพร้อมพร้อมพร้อม
ไปเปิด stream
พร้อมแล้วครับ สุดหล่อ
แชร์ทางไหนได้บ้าง
เอ้ยไปเปิด stream ในนั้นดิ เอาไว้ดูภาพเอาไว้ดู
เออ
เฮ้ยหมดแล้วเจ็ดหัวนั้นอะหัวขาวหมดแล้วนะ
Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb.
เปิดมาคิดแรกก็คิวเลยเหรอ
Grenade out! Bomb dropped.
ไม่โดน
พี่โดนตรงไหนพี่
เครื่องนะ หัวเครื่องหัวเครื่อง
เฮ้ยหัวเครื่องเหมือนกันพี่หัวเครื่องมี snipe ตัวหนึ่ง โคตรดำตัวที่เจ็ดส่องไปอะ
ไม่เจออะ
Get down, sniper!
อ๋อไม่อยู่ข้างบน
Enemy contact. Last one.
โอ้ยอยู่ข้างบนบนแทงบนแทง
Bomb has been planted.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Bomb defused. Lost that round. It's not over yet. Ready up.
โดนเหมือนกันครับ เล่นยากนะ
Destroy the objective. We got the bomb.
สอง
โอ้ย ดูสองเลย
โมเก็บสองว่ะ บอกจุดด้วยนะ บอกจุดด้วย ตรงไหนมันจะหลุดมาน่ะ
ก็ไอ้หลังรถกบตัวนึงนะ
มันออกมากลาง
โอ้ยโลคัส
It's all up to you now.
บนแท้ง
Finish the mission.
โอ้ยเนี่ย
Lost that round, but it's not over yet.
แม่งโดนมันเก็บหมดเลยเนี่ย
Ready up.
ทำไม stream มัน lag วะ
Destroy the objective.
stream lag มากเลย
วิ่งไหนกันดีวะ ยังไม่ได้คิวเลย
Enemy contact!
สไนมาไวเปล่า ต้องหมดมีสไนวิ่งออกแล้ว วิ่งออกไป
Last man standing. Finish it.
เหี้ยไม่ทัน
โดนเหมือนกันพี่